สวัสดีครับปณวิทย์ปิ่นทอง Product Specialist ครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำจุดยึดเก็บประแจและก็แม่แรงรถนะครับสำหรับตัว Next Gen Ranger นะครับ สำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น สี่ ประตูนะครับ ที่เก็บแม่แรงจะอยู่หลังเบาะนะครับ หลังพนักพิง เป็นเชือกดึงนะครับ แล้วก็พับเบาะลงมาจะมีแม่แรงที่อยู่ด้านล่างนะครับ สีดำๆมีเกลียวล็อกอยู่นะครับ ส่วนตัวประแจขันนะครับ จะอยู่ด้านล่างของเบาะนะครับ ให้ดึงขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถแขวนเบาะได้ ตัวที่เป็นชุด ประแจขันนะครับ จะอยู่ใต้เบาะนะครับ สำหรับรุ่น Open Cab นะครับ หรือแคปเปิดได้ จะอยู่ใต้เบาะแคปนะครับ แต่เนื่องจากรถคันนี้ยังไม่มีเบาะแคปนะครับ ใต้เบาะแคปนะฮะจะมีกล่องเก๊ะอยู่สองกล่องนะครับ ทางขวาเนี่ยฮะ มีเครื่องมือมีประแจถอดล้ออยู่ ตรงตำแหน่งนี้นะครับสำหรับรุ่นตอนเดียวนะครับ ตอนเดียวจะแบ่งกันซ้ายขวานะครับ เลื่อนเบาะไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ ประแจถอดล้อและแม่แรงนะครับ จะอยู่หลังเบาะนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับลูกค้าที่ออกรถใหม่ไปนะครับ ขอบคุณครับ